หลักการในการเลือกประกันชีวิตสำหรับคนโสด เพื่อนๆครับ สภาพัฒน์รายงานเมื่อไตรมาสที่1นะครับที่ผ่านมาบอกว่าประชากรไทยจะเข้าสู่ภาวะคนโสดสูงถึง 24% ของจำนวนประชากรนะครับ นั่นหมายถึงว่าประชากร 4 คนจะมีถึง 1 คนนะครับของประชากรไทยนะครับที่อยู่ในสภาวะโสดนะครับ นั่นหมายถึงว่าการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินทางด้านสุขภาพ ในวัยที่เราเกษียณหมายถึงว่าอายุ 60-65 ปีขึ้นไป ต้องเตรียมความพร้อมทางด้านสุขภาพและการเงินเป็นอย่างดีในวัยที่เราไม่สามารถทำงานได้นะครับ สวัสดีคนดี สวัสดีคนดูครับ พบกับ Not the Star อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 7 หลักการในการทำประกันชีวิตสำหรับคนโสดนะครับ ข้อ 1 ประเมินความต้องการและความเสี่ยงนะครับ อย่างแรกนะครับ พิจารณาจากรายได้นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงทางด้านการเงินว่ารายได้เราจะเพียงพอไหมสำหรับในยามที่เราต้องเกษียณอายุออกไปหลังจาก 60 ปีหรือ 65 ปีนะครับ เราจะมีเงินเก็บเพียงพอสำหรับเลี้ยงดูตนเองหรือเปล่า ในวัยของที่เราไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพนะครับ ก็ตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆลองคำนวณถึง อาชีพแล้วก็ไลฟ์สไตล์ อาหารการกินที่เราใช้ชีวิตอยู่ในประจำวันนะครับ ว่ามีผลต่อการดำเนินชีวิต มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากเกษียณไปแล้วนะครับ ถัดมาก็คือคิดถึงภาวะความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าเราต้องจากไปก่อนวัยอันควร เราสามารถมีเงินทิ้งไว้ให้กับบุคคลด้านหลัง คนที่เรารักเพียงพอหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยก็สามารถดำเนินชีวิตได้อีกอย่างน้อย 2 ปี 3 ปี 5 ปีนะครับ แล้วแต่จำนวนภาระนะครับ ข้อถัดมานะครับก็คือข้อ2นะครับ ก็พูดถึงประเภทของการทำประกันนะครับ ประเภทของการทำประกันก็จะแบ่งออกเป็น อย่างแรกนะครับ เราก็จะพูดถึงประกันชีวิตนะครับ ก็จะมาดูว่าประกันชีวิตนะครับ ที่เรามีอยู่ หรือที่เราจะต้องเตรียมพร้อมไว้ มันเพียงพอกับความต้องการ ความคุ้มครอง มีวงเงินชดเชย ให้กับบุคคลที่อยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า เช่น พ่อแม่นะครับ แล้วก็วงเงินสำหรับถ้าเกิดครบสัญญาแล้ว มันเพียงพอสำหรับเราที่จะดำเนินชีวิตในช่วงหลังจากที่เราเกษียณไปหรือเปล่านะครับ ข้อถัดมานะครับ ก็คือข้อ2นะครับทางด้านประกันสุขภาพ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีประกันสังคม มีประกันกลุ่มจากที่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องเกษียณอายุไปไม่สามารถทำงานได้ สวัสดิการเหล่านั้นอาจจะหมดไป หรือถ้าเป็นข้าราชการมันอาจจะตามตัวเราไปด้วยก็ได้ แต่ต้องมาคำนวณว่ามันจะเพียงพอไหมสำหรับค่ารักษาพยาบาลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เรา เกษียณอายุไปแล้วนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องประกันโรคร้ายแรงนะครับ ประกันโรคร้ายแรงก็อยากจะให้ดูในเรื่องของการใช้ชีวิต ในตอนนี้นะครับ ว่าโรคร้ายแรงที่ สามารถเกิดขึ้นกับเราได้บ้าง มันมีอะไรบ้าง มันก็จะดูจากการใช้ชีวิตการดำเนินกิจกรรมไลฟ์สไตล์ของปัจจุบันของเรานะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูแลเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือประกันทางด้านบำนาญนะครับ เราก็จะมาดูว่าการที่เราเก็บเงินไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมกองสลากออมสิน หรือการออมเงินจากใดๆก็ตามมันเพียงพอสำหรับที่จะใช้หลังจากวัยเกษียณอายุของเราหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องสามารถเอามาคำนวณได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะดูว่ามันเพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในช่วงหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้วหรือเปล่านะครับ ข้อ3นะครับศึกษาแผนทางด้านประกันชีวิตนะครับ ข้อนี้เราก็จะมาดูถึงว่าประกันชีวิตที่เรามีอยู่ณตอนนี้ หรือประกันชีวิตที่เรากำลังจะทำครับ มันสามารถที่จะคุ้มครอง แล้วก็มีเงินเพียงพอ หรือเป็นเงินบำเหน็จบำนาญให้เราใช้ในยามบั้นปลายชีวิตของเราให้เราได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้ว รวมถึงกองทุนสวัสดิการต่างๆ ที่เรามีนะครับ เช่นพวกประกันสังคม ประกันกลุ่ม สวัสดิการข้าราชการ สวัสดิการรัฐวิสาหกิจ แล้วก็มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เพื่อนๆทำอยู่ด้วยนะครับ ข้อถัดมานะครับก็คือข้อ 4 นะครับ วงเงินความคุ้มครองที่เหมาะสม ข้อนี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูว่าวงเงินที่เราจะทำประกันชีวิตนะครับ มันเพียงพอสำหรับที่จะเลี้ยงดูเราในยามบั้นปลายของชีวิตหรือเปล่า ช่วงหลังจากที่เราเกษียณอายุไปแล้ว หรือสามารถเป็นเงินให้เราเลี้ยงดูบุพการีพ่อแม่ของเราหรือลูกหลานหรือหลานของเราถ้าเราเป็นคนโสดนะครับ ก็จะมาเลี้ยงหลานของเราได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเรามีหลานนะครับ ข้อ5นะครับการแจ้งประวัติการรักษาทางด้านสุขภาพ ในข้อนี้สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรอยโรคหรือรอยอาการ หรือโรคที่เป็นอยู่แล้วหรืออยู่ในระหว่างการรักษา หรือโรคที่เป็นแล้วรักษาหายขาดแล้ว แต่ยังอยู่ในความดูแลติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้มันสำคัญมากนะครับสำหรับการทำประกันชีวิตนะครับ หรือประกันสุขภาพใดๆก็ตาม อยากให้เพื่อนๆแจ้งกับตัวแทน หรือถ้าทำกับผมเนี่ยก็แจ้งผ่านผมได้เลยครับว่าที่ผ่านมามีประวัติการรักษา มีรอยโรค มีอาการอะไรอยู่ มีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลไหน พบแพทย์ท่านไหนอยู่ ทานยาอะไรอยู่ แจ้งเข้ามาโดยละเอียดนะครับ จะได้ไม่เกิดผลเสียในเรื่องของการเคลมไม่ได้ หรือในเรื่องของการเกิดโมฆียกรรม ในเรื่องของการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพในอนาคตนะครับ เพราะว่าการปกปิดข้อมูลทางด้านการประกันทางด้านสุขภาพนะครับ มันจะเกิดผลเสียกับทางเพื่อนๆเองนะครับ ถ้าเกิดเราปกปิดข้อเท็จจริงทางเรื่องสุขภาพนะครับ ก็อยากจะให้เปิดเผยข้อเท็จจริงของการทำประกันเข้ามาได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าบริษัทจะไม่รับพิจารณานะครับ ข้อนี้ผลการตรวจสุขภาพสามารถแนบเข้ามาได้นะครับ ถ้ามีการตรวจสุขภาพกับหน่วยงานของท่านหรือบริษัทของท่านนะครับ มันก็จะประกอบการพิจารณา มันเป็นผลดีซะอีกนะครับ บางทีอาจจะมีโปรโมชั่นมีส่วนลดในการทำประกันเข้าไปด้วยนะครับ หรือบางทีอาจจะมีโปรโมชั่นจากทางโรงพยาบาลในเครือข่ายของบริษัทประกัน ที่จะเป็นส่วนลดในการตรวจสุขภาพด้วยนะครับ ทบทวนประกันที่มีอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทราบว่าประกันชีวิตนะครับ สามารถซื้อได้มากกว่า 1 ฉบับนะครับ มันอาจจะแบ่งเป็นคุ้มครอง เก็บออม สวัสดิการ ประกันเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องซื้อพร้อมกันรวดเดียวหมดนะครับ อาจจะทยอยซื้อทีละฉบับก็ได้ ฉบับแรกอาจจะเน้นความคุ้มครอง ฉบับที่ 2 อาจจะเน้นเรื่องของประกันสุขภาพ ฉบับที่ 3 อาจจะเน้นเรื่องของบำนาญเกษียณอายุก็ได้ครับ การเก็บออมอะไรอย่างนี้ คนหนึ่งคนสามารถมีประกันได้มากกว่า 1 ฉบับนะครับ แล้วก็อยากให้ตรวจสอบว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในอนาคตหรือเปล่าครับ ในเรื่องของวงเงินความคุ้มครองต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง กด repost กดแชร์คลิปด้วยนะครับ กดหัวใจกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันก่อนครับเพื่อนผมก็มาถามผมว่าเขากังวลว่าเขาจะเป็นโรคพุ่มพวงครับ ผมก็ถามว่าเฮ้ยโรคพุ่มพวงอาการมันเป็นยังไงเหรอโรคพุ่มพวงที่ว่าเขาก็บอกว่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายก็หาผู้ชายถูกใจไม่มี ประกันชีวิตประกันภัย ประกันความประทับใจสำหรับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ Not the Star
เมืองไทยประ กันชีวิตพร้อมให้บริการคุณด้วยความประทับใจ ประกันชีวิต พร้อมให้บริการคุณด้วยความประทับใจ ประกันชีวิตประกันให้บริการคุณด้วยความประทับใจ